ยกมาแล้วกระติกที่อยู่ท้ายรถ
ครับ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมในการซ่อมแซมฝายหมู่ที่ 5ตำบลบางสนนะครับหรือว่าคลองท่าหลาบ้านห้วนอนครับ วันนี้ก็ได้รับ ความอนุเคราะห์จากบริษัท CPF ฟาร์มลูกกุ้งนะครับ ส่งพนักงานมา เข้ามาร่วมกัน ขนหินขนทรายนะครับ เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งนะครับที่ CP ได้ทำประโยชน์เพื่อชุมชนนะครับ ก็คิดว่า ในนามของผู้ประสานงานก็ต้องขอขอบคุณบริษัท CP เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
เขาเรียกอะไรการแก้ปัญหามาเป็นระยะระยะ
โอเคเลยโอเคเลย
ไม่ได้แล้วกันก่อน
ใครเอาบ้างปลาช่อน ใครเอาปลาช่อนบ้าง อยู่เลยนะถ้าใครได้ปลาช่อนไปอยู่เลยนะ ส่งมาเลยพี่ มาทางลัดเลย เออใช่
เดี๋ยวผสมปูนทรายใส่
แล้วก็หงายหลัง
ดูไม่คึกคักแล้วเว้ยเริ่มเหงา
ก้อนสุดท้ายเป็นก้อนที่เริ่มหิวน้ำเริ่ม เปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้ได้ไหม
พรุ่งนี้มาใหม่
พรุ่งนี้คนเยอะกว่านี้
เอ๊ะพรุ่งนี้ช่างไม่ว่างซะแล้ว วันนี้ก็โทรตามเหนื่อยแล้ว
สาม เหลืออีกสามห้องไว้
สาม
ห้องไว้
สอง หนึ่ง
โอเคเลยโอเคเลย
ไม่ได้แล้วกันก่อน
ใครเอาบ้างปลาช่อน ใครเอาปลาช่อนบ้าง อยู่เลยนะถ้าใครได้ปลาช่อนไปอยู่เลยนะ ส่งมาเลยพี่ มาทางลัดเลย เออใช่
เดี๋ยวผสมปูนทรายใส่
แล้วก็หงายหลัง
อ๋อตามมันไม่ต้องตก
เอาขี้ดินขี้โคลนด้านหน้าประตูน้ำนะออกให้หมดนะครับ ให้มันสะอาดสะอ้านนะครับ หลังจากตะกอนดินมาดักอยู่ที่หน้าประตูเยอะแยะครับเราทำละเอียดครับไม่ได้ทำช่วยๆ
ใหญ่ๆเสียมันเปล่าอย่าเล่าเปล่ากันอะไรเรื่องมันนะปลุกไปกัน
เอาซักรถมา
บอกว่าให้ทาจาระบีตอนนี้เป็นขั้นแค่ทดสอบนะครับ ส่วนที่จะทาครั้งต่อไปก็คือผมจะต้องเทปูนด้านหน้านะครับ สร้างเป็นแบบขึ้นมาแล้วก็เทปูนมาถึงขนาดนี้ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น ทั้งสองข้างนี้เมื่อเทเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ผมก็จะไปอัดจาระบีตรงนี้ไม่ต้องกลัวครับผมอัดแน่นอนเรื่องจาระบี มันช่วยได้ในการหล่อลื่นได้มากครับเมื่อเจอฝนเจอฟ้า สนิมมันจะไม่เกาะครับอาจารย์ขอบคุณครับ